เองเป็นโดนม้าตีให้ดูหน่อยสิส่งตูดให้ม้าด้วย
ทีหลังจะฟังไหมทีหลังจะฟังไหมฮะฮะ
เฮ้ยดาบกลัวแม่ดาบกลัวแม่อะไรดาบเสียระบบหมดว่ะ
ทีหลังจะทำอีกไหมทีหลังจะทำอีกไหม
ทีหลังก็ทำอีกเพราะว่าไปกับเพื่อน
เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนอะไรให้เขาจำไม่ได้แค่นั้นเองแล้วไปนัวเด็กก็ไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะให้เด็กมันนัวไปแค่นั้นเองมีหน้าที่ให้เด็กนัวไม่ใช่เองไปนัวเด็กแล้วที่เวลานี้แบบไปเปลี่ยนสีผมแบบทุบให้ด้วยเลยดีไหมไอที่เวลาไปผับไม่ปลอมตัวไปหรอกที่เวลานี้มานั่งไปเปลี่ยนสีผมเพื่ออะไร
ปลอมตัวทำไม
แล้วพอมันมีปัญหานะมันเป็นยังไงจะมีใครเอาอีกไหมนอกจากชมพู่อะฮะที่เวลาทำอย่างอื่นนะทำได้นะ
ฉันจะมีเพียงเธอ
เออไปเองก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเวลาเองไปอ่ะเด็กเอ็นมีหน้าที่เอ็นให้เองไม่ใช่เองไปเอ็นให้เด็กได้ยินไหม
อาริกาโตโกไซมัส
เองได้ยินม้าชัดไหมเองได้ยินม้าชัดไหมเองไม่ได้ยินม้าจะทุบเองแล้วนะ
แฟนให้มา
เนี่ยม้ามีไม้เรียวนะอยากโดนไม้เรียวไหม
ไม้สามหน้า
ต่อไปฟังแล้วก็ทำตามเพราะเองจะต้องไปทุกสุขอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้อง
ชมพู่เขาเป็นเด็กน่ารักนะเขาเป็นเด็กดีด้วยแต่ผิดที่มาเจอเองนี่แหละ
ก็ไปด้วยกัน
มันไม่ได้แก้ตัวอะไรยากเลยนะเอ้ยเองก็แค่บอกไปเองก็เมื่อกี้ม้าก็ไปยืนฟังเองก็ไม่ไปบอกเองก็ไม่บอกเขาเนาะว่าเออ
เป็นคนดีห้ามแก้ตัว
ไปประชุมกับแก๊งไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเองไม่ได้ไปคนเดียวถูกไหมไปกับแก๊งเองก็แค่บอกไปว่าไปประชุมแก๊งไปสังสรรค์
ยังคงมีแค่
ทุกๆวันศุกร์
เธอและต่อไป
มันต้องไปอยู่แล้ว
ยังคงมีแค่
เพราะมันเป็นแก๊ง
เธอจน
ก็ feel แบบคล้ายๆทำธุรกิจร่วมกันอะเข้าใจปะ
กายแตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป
มันไม่ได้มีอะไรยากเลยชอบทำให้เขาจับได้เองอะ
ไม่เคยห่างหาย oh no นำมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน ก็หนัวไม่ได้อยากไปแล้วก็หน่อยเดียวก็ไปกับหลายคน
ถ้าเองไม่อยากไปแล้วเองทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าไม่ไปวันนี้ไม่ว่าง
ต้องไป
เหนื่อยอะไรก็พูดไป
ต้องว่าง เพราะว่าเป็นงาน
ก็ใช่ไงมันเป็นงานเองก็บอกชมพู่ไปแบบนี้ไงว่ามันเป็นงานมันต้องไปประชุมแก๊ง
แก๊งต้องประชุม
ก็ใช่ไงเล่นทำไมไม่พูดเมื่อกี้ม้าก็
เขาเรียกว่า
ไปยืนฟัง
relax relax zone relax zone ประจำวัน
ก็รู้
เจจี้เจจี้
อะไรอะไรอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เรากำลังสอนลูกเราอยู่ครับ
สอนเรื่องอะไร
หรือคุณอยากโดนด้วยอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ย
ว่าพี่
ผมไม่อยากโดนนะ
ดาวโดนแม่ด่า
โห คือ ยังคงมีแค่เธอและต่อไป
นั่นแหละก็พูด
ยัง
ไปอย่างที่ม้าบอกแล้วศุกร์หน้า
คง จนสุด
ถ้าจะไปก็ไปเปลี่ยนไปปลอมตัวเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรให้มันไอ้นั่นหน่อย
อันนี้คือห้ามลูกไปผับเหรอใช่ไหม
เปลี่ยนชุดด้วย อะไรนะ
ห้ามลูกคุณไปผับเหรอใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องไปอ่ะ
ทำไมเขาชอบเป็นชีวิตจิตใจอ่ะเรื่องเนี้ย
แต่ให้มันทำอะไรให้มันเนียนๆหน่อย
คืออะไรคืออะไรอาร์ตอาร์ตอาร์ตช่วยดิอาร์ต
มีแฟนดีขนาดนี้แล้วยังจะทำตัวเดี๋ยวเหอะ
กาย แตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหายโอ้ no
รับ
มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้ไม่มีอาจที่จะลบล้านเรื่องราวดี
จำไหมนะที่สอนนะจำไหมเดินหนีแล้วจำบ้างไหม
ๆไม่อยากจะเชื่อว่าจะโดน พี่
เคยจำบ้างไหมที่
พี่เสื้อแดงแฟนไปไหนละแฟนหนูไปไหนละ
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงพุ่นนะดูฟังผู้ชายร้องเพลงอยู่นู่น
<laughs> พูดว่าอะไร
อยู่ตรงนู้นนู่นฟังผู้ชายร้องเพลงอยู่นู่นจริงไหม
คนเสื้อฟ้า ไปดีกว่า
ม้ามีไม้ด้วยเหรอครับ
มีครับมีเอาไว้ตีดับเวลา
มีไอติม
ไหนม้าดีหน่อยดูดาวเฮียโอ้ยไม่คุยอยากไปคุยไปเต้นนะไม่คุยแล้วเมื่อกี้กอดมันกอดกันแล้วไงแล้วก็ปู่ก็ไปแลนนะไปเต้นดงดอยละเองไปโดนม้าตีให้ดูหน่อยสิ
โดนมาตี
เอง
ไปวอร์โซนไหมล่ะ
ม้าด้วย ส่งตูดให้ม้าด้วย
ทีหลังจะฟังไหมทีหลังจะฟังไหมฮะฮะ
นี่กลางถนนไหมล่ะ
หนูยืนแอบเลยเนาะ
แค่นี้ต้องถือไม้แขวนเสื้อเลยเหรอ
เมื่อกี้ไม่กลางถนนนะแอบ
เดี๋ยวคุณมองเห็นเป็นไม้แขวนเสื้อได้ไง
จะติดข้างถนนละ
เฮ้ยดับกลัวแม่ดับกลัวแม่
ช่วยเหลือหน่อย
ก็มันดื้ออ่ะมันดื้อแบบสอนอะไรไปก็ไม่ฟังอะไรสักอย่าง
ทำไมมึงไม่ตรวจแม่วะ
อ้าวคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
สวนไปเลย
ถ้ามันตายไปมันจะกลายเป็นเปรตนะถ้ามันสวนแม่
ถ้ามันดับเชื่อกูใส่ไปก่อนค่อยเคลียร์ทีหลัง
ต้องค้าไม้แขวนเสื้อมาตีแล้วครับ
ใช่ถ้ามันมีม้าจะคราฟจริงๆนะไอ้ไม้แขวนเสื้อเนี่ย เอาไว้ตีมันโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อะไรดับเสียระบบหมดว่ะ
ทีหลังจะทำอีกไหมทีหลังจะทำอีกไหม
ทีหลังก็ทำอีกเพราะว่าไปกับเพื่อน
เออแล้วม้าบอกเองว่าอะไรล่ะเองฟังไหม
ฟัง
ร้านหนอไปเลย
ไม่ไปแล้วไม่ทำแล้
Talk Business
เสียงอะไร
ไป Talk Business
อันนี้กูเชิญทอดบินเน็ตเองไปเรียนน่ะ
อะไรนะ
เองก็เชิญไปทอดบินเน็ตเองอ่ะ
ไปแค่แป๊บเดียว
ก็คือไปแม้แต่ไปวิเดียวก็คือไปเลี้ยงไก่กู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 
ก็เป็นแฟนหนึ่งวันก็เท่ากับว่าเป็นแฟนถูกไหมล่ะงั้นอ่ะ
อะไรไม่เป็นแล้วเพื่อนก็ไม่เป็นแฟนก็ไม่เป็นไม่เป็นอะไรแล้ว
ดับแล้วไหนพ่อดับ
ใส่พ่อไปเติมครับพ่อไม่อยู่
แปลว่าแม่โดนควันหลงแน่เลย
อะไรคุณอะไร ก็เราตีลูกเราไงสอนไม่จำไงแต่ตอนนี้มาเคียวจำแล้วแหละเขาน่าจะจำละ
จำยัง
ให้โอกาสมาหน่อยชมพู่ให้โอกาสมาหน่อย
เดี๋ยว
น่าจะจำแล้วแหละ
เป็นแฟนยังจำแล้ว
มันเจอม้าตีไปแล้วเดี๋ยวมันน่าจะจำแล้วแหละตอนเนี้ย
จำละเป็นแฟนก่อน
เรื่องที่แล้วก็แล้วไปอดีตช่างมันปัจจุบัน
ไปคุณจูวอนคุณไปก่อนเก็บไปคุณไปก่อนไป
เดี๋ยวข้าไปหาคนมาเลี้ยงไก่ด้วยดีกว่า
ไม่เป็นไรดับ
ข้าเลี้ยงยังไปหาคนมาเลี้ยงไก่ด้วยเลย
ไม่ต้อง
ทำไมข้าจะหาบ้างไม่ได้
ไปเลี้ยงด้วยกันไหมล่ะงั้นน่ะ
ไม่เอา
อ๋อ
เอ็งก็ไปเลี้ยงคนอื่นดิพวกเธอคนอื่นมาแล้วนี่
โอ้
แล้วอันนี้อะไรแฟนใหม่เหรอ
แฟนกัน
พูดถึงใครอ่ะ ดับกับชมพู่เหรอ
แฟนกัน50 วัน
ถ้าข้าไปเลี้ยงไก่บ้างเองก็ด่ามาอะไรแล้วกันนะเลี้ยงไก่เป็นเหตุจริงๆค่ะพี่จู
เนี่ย คนนั้นก็เคยเลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงกับเลี้ยงไก่
เดี๋ยวข้าจะไปเลี้ยงไก่กับเพื่อน
โดนชนกูดูตรงแล้วโดนชน
อย่าเข้าไปใจบายผมแจ้งนายกนะ มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วจะได้เตากันไง
โดนสับแล้ว
พี่ทำเพื่องหนูพี่ ทำแค่นี้
เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้มันยังไร เราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอจะสบายดีไหม
ไม่ได้ขโมยรถเขาเรียกว่านั่งเพื่อเอาตัวรอดที่ตัดหนูอะ ตัดเป็นหมูอะ เทไหมเอง มึงช่วยกูก่อนถามเนี่ย ต่อสิ
ตอบเข้าไปสิดับ
ตอบว่าอะไร
โอเคหรือเปล่า
ไม่โอเค ได้ด้วยเหรอ
บางทียังเลี้ยงไก่เลย
ไม่เขาเป็นแกล้งกันก็เลย บอกว่าเลี้ยงไก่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 
พี่ดาฝากคนแก่หน่อยพี่ เฮ้ยบอกมา
พี่อาเธอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวบังไม่ตายวะมองไม่ทัน
เลยหนูไม่ตายแต่มันตายพี่อาเธอร์เคยเลี้ยงไก่ไหมคะ
เลี้ยงครับเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงไก่
โอ้ พี่หลังพาหนูไปเลี้ยง
ไม่แต่พี่เตอร์
เขาเลี้ยงไก่
เขาเลี้ยงไก่ที่ลาดลีนะ
เฮ้ยอะไรไม่ใช่เลย
คุณหมอ
คุณไปธนาคารเล่นไหม
มันน่าจะจำแล้วแหละชมพู่ไอ้ดาบอ่ะมันโดนม้าตีไปแล้ว
ถูกบักต้องทำไงอ่ะ อะไรนะ
ไปเล่นธนาคารไหม
ไปไหมไปกับดาบไหม ไปดูดาบเล่นไหม
ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อน
เอาไปด้วยกัน
ก็กลัวมีเพื่อนอ่ะ
วันนี้เขามากับเพื่อนไงดาบให้เขาไปกับเพื่อน
เดี๋ยวอยู่นี่
ผมมาฉีดยาด้วยครับ
โลครับขอยืมรถสี่หน่อย
ไปรถสี่มามีรถสี่ไปด้วยกันไปดาบมาไปรถสี่มาเร็วๆ เพื่อนชมพู่ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรเรา ชื่อวุ่นวายเหรอโอเค มาไปด้วยกันมา
เนี่ยร้านปู
ธนาคาร
กันแล้ว
เดิน
เล่นธนาคารไหม
เพื่อน คนใน
วุ่นวายวุ่นวายมาคันนี้วุ่นวายมาคันนี้
หรือเปล่าโอเควะ
ชมพู่ขึ้นมาชมพู่
ตกแคบทันไหมตกแคบรอบนึง
ทำไมอ่ะ
ไม่เยอะหัว